ในวันนี้ผิดหวังเหลือเกิน เจ็บปวดเหลือทนจนไม่อยากแปรงฟัน
แต่วันนี้อยากให้เธอรู้ได้เข้าใจ
ว่าอะไรที่ฟันต้องการ
ใช้แบบแม่สิดีมีสมุนไพร
เฮ้ย
อยู่นี่ แค่เพียงได้รู้เรื่องยาสีฟัน ดอกบัวคู่นั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้สมุนไพรนั้นดีกับฟันมานานแสนนาน
เวลาผ่านพ้นไปจากกี่ปี ยังดีไม่เคยเปลี่ยน
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่